ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
แบบนี้กันมานานแล้วไม่ได้ไม่ได้เป็นครั้งแรก
มันใช่ผ่านมาด้วยกันเยอะครับ
ใช่ที่เราฝ่าฟันกันมา ก็คือนานแล้ว
อืม ใช่
ใช่ ซึ่งผมก็บอกเลยว่า เออบางทีเพื่อนๆเนี่ยก็แอบเสียใจเหมือนกัน ถ้าเหตุการณ์ที่คนเข้าใจผิดแบบนี้แต่ว่าเราไม่เป็นไรครับเราไม่ว่าใครเราก็ทำดีต่อไป
ใช่ อืม เราไม่เป็นไรก็คือ เพราะเรารู้รู้แก่ใจอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่
ใช่ว่าเราทำอะไร ใช่เพราะว่าเราเขาเรียกว่าเออเราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ด้วย ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราพร้อมที่จะ
ครับ
ทำในสิ่งที่เราทำต่อไปใส่ใจในผลงานของเราทำงานของเราต่อไป
ใช่ อืม
ให้ดีที่สุดครับแล้วก็อ่าเรื่องต่อไปเรื่องอะไรครับ
ใช่
จะจบแล้ว
เอออืมก็บอกตรงๆแล้วกันว่าเหตุการณ์นี้คือเราไม่ได้โกรธหรือว่ามีปัญหาอะไรเลยก็คือเราก็ยังรักเหมือนเดิมเรายังให้โอกาสแล้วก็อยากให้กลับมาถ่ายคลิปด้วยกันเหมือนเดิมแค่แบบอยากให้เพื่อนปล่อยวาง
อืมใช่ ใช่ถึง อ่า อยากให้เพื่อนไปว่าคือคือถ้าถ้าทั้งสองคนไม่สามารถร่วมงานกันได้ เราเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับผม
เราเข้าใจอยู่แล้ว ก็คือถ้าอยากจะถ่ายกับเพื่อนก็มีแค่เพื่อน แต่ถ้าอยากจะ
ใช่
อยากจะเออน้องอยากมาถ่ายกับเราเราก็เว้นระยะห่างให้ได้เหมือนกันนะเราเข้าใจนะเออเพราะมันเป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง
เว้น ใช่ครับผม ใช่ครับ อืม
เหมือนเดิมครับความรักมันมีหลายแง่มุม
ครับ
พูดกี่รอบ
รอบรอบที่ห้าแล้วครับ
อ่ะรอบที่ห้าแล้วเหรอเออจริงๆเราเออเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้หมด
อ่าต่อไปก็
เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอ่ะ
อ่า อืมแล้วก็ในสิ่งที่เรามาพูดก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีผลกระทบต่อบริษัทของไปด้ว่ย
ต่อน้องใช ใช่ครับผมใช่
ครับผมซึ่งจะมี
อืม
น้องทีมงานนะฮะของช่องญดา
อ่า อ่ามันมีผลกระทบต่อน้องอ่า
พร้อมไหมฮะ ใช่ครับอ่า
นั่งตรงกลางเลยอายดาก่อน
อ่า
อ่า อ่า
ก็คืออยากบอกไว้ก่อนว่าคือ
ก็คืออันนี้คือชื่อตี
เหตุการณ์ที่เกิด อ่า
ถามว่าตีเป็นใครมาทำไมกับเรื่องนี้
ใช่
คือตีเนี่ยเป็นตัดต่อคนเดียว เป็นคนที่เป็นเฮดให้ญดาเลย แล้วก็เห็นความสัมพันธ์ของสองคนนี้มาโดยตลอดจริงไหม
อืม
ใช่ก็คือผมเนี่ยอยู่กับพี่ญดามาตั้งแต่
อ่า อ่า
เปิดช่อง YouTube วันแรก
เออ
ผมทั้งแบบคิดคอนเทนต์ให้พี่ญดา
อ่า
ตัด YouTube ตัด TikTok คิดคอนเทนต์ TikTok เขียนสคริปต์นู่นนี่นั่น
อืม
ตั้งใจถ่าย ให้ช่องพี่ยะก็อยู่กับพี่ยะมาโดยตลอดแล้วก็อยู่ทุก
อืม
อยู่กับเหตุการณ์เขาอะตั้งแต่วันแรกที่เขา
อ่า เพราะว่า
จบความสัมพันธ์กัน
ใช่ เพราะว่าถ้าช่องญดามีแบงค์ใช่ไหม ก็ต้องมีตีเราไม่อยู่นะ
ครับผม
อ่า ในเหตุการณ์นั้นอ่ะ ก็คือตีอ่ะเป็นคีย์หลักที่ทำให้ผมมาไลฟ์ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
เพราะว่า
ใช่
เออน้องเขาก็รู้สึกเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายอย่างนี้เขาว่ามีความอ่อนโยนนะเขาก็
ครับผม
เห็นญดาโดนว่าเขาร้องไห้เลยนะ เออผมรู้สึกว่าเขารักรักซีโอของเขามากอ่า
ใช่เพราะว่า ใช่แล้วเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานเพื่อช่องอะไรอย่างนี้
ใช่ผมเห็น
ก็
เป็นเด็กที่แบบคนเดียวมันก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะ เออ
ก็คือผมก็เห็นหลายคอมเมนต์นะแบบว่า พี่ญดาไม่เสียใจเลยเหรอไม่แบบร้องไห้เลยเหรอกับเรื่องนี้
อ่า อืม
ผมก็ผมกล้าพูดเลยว่าณตั้งแต่วันที่เขาเลิกกันจนถึง
อืม
วันนี้
อืม
พี่ยะร้องไห้มาโดยตลอดแล้วคนที่รับฟังผมคือแบบผมเนี่ยเห็นพี่ยะร้องไห้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบรอบแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
ผมแบบผมแล้วผมแบบอยากให้เรื่องเนี้ย มันจบสักทีเพราะว่าเรื่องนี้มันกระทบต่อช่องแล้วก็งานของพวกผมด้วยก็คือช่องพี่ญดาก็เพิ่งแบบเพิ่งรับพนักงานใหม่มาแบบ
อืม อืม
ใช่
หลายคนมากแล้วก็ตอนนี้ทุกคนรู้สึก
อ่า
ไม่มั่นคง
ไม่มั่นใจด้วยการ
อืม
เพราะไม่มั่นใจ
ทำงาน
เฮ้ยพี่ก็ขอโทษเองด้วยแล้วกันเพราะว่าพี่ไม่สามารถหยุดเหตุการณ์นี้ได้อืม
ใช่ เพราะว่าเหมือนแบบน้องเขาทำคลิปอะไรแบบตั้งใจนะตัดต่อตั้งใจไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือว่าคอนเทนต์ผ่านกระบวนการคิดออกไปถ่ายทำอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยนะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
YouTube ไม่ได้ทำง่ายนะ
ใช่
แต่พอสุดท้ายเราทำไปปุ๊บ
เราเออ
ก็มีแต่คำด่าคำว่า
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาพูดให้เราดูน่าสงสารจ้ะ
อ่าโอเค
โทษโทษพี่คนเดียวเพราะว่าเรื่องเนี้ยคือพี่เป็นเฮดใช่ไหม
ใช่ อืม
คือพี่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบทุกคนในสตูสี่สิบห้าสิบชีวิตคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเงี้ยก็คือแสดงว่าพี่ต้องออกมาแก้ไขสถานการณ์ไม่ดีพอจนทำให้เรื่องมันเกิดขึ้นมามาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสียใจหรอกเออเราโทษพี่ก็พอก็คือมันผิดผิดที่พี่เองแหละที่ดูแลทุกคนไม่ดีพอแล้วกันอืมพี่คิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ก็
ครับ
ใช่
คือก็ ที่ผมมาออกมาก็คือผมมาตั้งใจตัดคลิปตั้งใจคิดคอนเทนต์แบบครีเอทีฟทุกคนตั้งใจคิดคอนเทนต์
อืม อืม
แต่ว่าพอคลิปพวกผมที่แบบตั้งใจอดหลับอดนอนอัพไป กลับกลายเป็นว่าทุกคนไม่ได้คอมเมนต์ถึงคลิปที่ผมตั้งใจทำไปเลย
อ่าเข้าใจ
ปุ๊บ
มีแต่คนมาว่าเรา
มีแต่มีแต่คนพูดถึงเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับคลิปแล้วผม
อ่า หลังหลังจากเนี้ย
หลังจากเนี้ยผมก็อยาก
มันจะไม่มีแล้วเพราะว่า <laughs> น้องเขาทำถึงมันมันไม่จริงไงถ้ามันเออถ้ามันอยากรู้ว่าจริงไม่จริงเนี่ยก็คอมเมนต์มาเลยแล้วก็ไปเจอกันที่ชั้นศาลเป็นหลักฐานแล้วกันเพราะว่าเพราะมันก็มีหลักฐานอยู่อ่า
อืม อืม ใช่
เพราะว่ามันเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงของน้องแล้วก็ต่อบริษัทพี่ด้วย
ใช่ก็คือลึกๆแล้วน้องก็อยากให้เรื่องนี้มันจบเพราะแบบเราอยากทำงานกันแล้วจริงๆอ่าอยาก
ใช่ ใช่จบโดยที่แบบ ไม่เอออยากทำงานอยากถ่ายคลิปกับเพื่อนแล้วแบบไม่อยากกระทบกับใครแล้ว
ใช่ครับผม
คือผมไม่มีเอาตรงๆว่าคือตอนเนี้ยผมแบบไม่มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็
โอ้ย
<laughs> แล้วก็ทีมงานในช่องผมอ่ะเขาก็แบบว่า
ใจเย็น เอาสั่นเลย
แบบ จะลาออกอ่ะสองคนแล้วอ่ะแบบ
เออ
อืม
แล้วเขาเพิ่งมา
เออพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อืมอืม
แบบเขาเพิ่งมาเข้ามาทำงานอ่ะ
เออ
อืม
เออ
แล้วเขาก็ตั้งใจอะไรเงี้ยพี่แต่ผมก็
แต่เราเออ
อยาก
พี่รู้ว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดเราพี่เห็นว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็คือเราเป็นแค่คนเดียวของญดาแล้วก็
อืม
ก็
เป็นแบบเราแบงก์ก็เป็นพี่ที่รักของเราใช่ไหมยาดา
พี่แบงค์พี่แบงค์ก็ปรึกผมเขาก็ปรึกษาผมผมอ่ะผมเนี่ยได้รับฟังทั้งสองฝั่งเลยเหมือนเหมือน
เออปรึกษา ฟังทั้งสองฝ่ายอ่า
อืม
พวกพี่เลย
ใช่แต่แล้วแล้วแล้วเราคิดว่าเป็นไงญดาใช่ไหมอย่างที่เขาว่า
ก็ถ้าไอประเด็นน่ะที่พี่ยักษ์แบบมีมือที่สามเนี่ยโหไม่ใช่ครับ
เออ อ่า อ่าถ้าคนที่ใกล้ชิดบอกขนาดเนี้ยก็คือใช่ถ้าเออ
ผมก็ยืนยัน
แต่จริงๆมันก็คือเรื่องของคนสองคนนั่นแหละ
ใช่แต่มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแบบ
ใช่
บางคนก็ทักมาถามผมอะแบบผมไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อืม เออ
ทักมาถามว่าพี่คะพี่แบงค์กับพี่ญดาเขาเลิกกันแล้วเหรอครับแบบ
อืม
โอ้แบบเยอะมากอะแล้วผมผมก็ไม่เกี่ยวอะอะไรเงี้ยแล้ว
อืม อืม
เออก็อยากให้
ผมก็อยากให้ เรื่องนี้มันจบได้แล้วเพราะว่าผมอยากโฟกัสที่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่ผลงานกว่า
โฟกัสที่งานนะประมาณนั้น
ใช่ครับ
ใช่
โอเคครับ
เราจะได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่ามาจมกับเรื่องนี้เลย
ใช่ เอออย่ามาจมกับเรื่องนี้เลยให้ให้มันผ่านไป
ใช่ครับ
ใช่ก็
ปล่อยให้ไหล
ครับผม
ไป อะไรโอเค
ที่ใดมีรักมันก็ต้องมีทุกข์ครับพี่
อุ้ย
อุ้ยคมอีกแล้ว
ก่อนไปฝากคำคมด้วย
เออ เสียงสั่นนะแต่ว่ามีคำคมนะอาเชิญครับ
ครับ
แต่สุดท้ายความรักมันก็เป็นสิ่งสวยงามครับ
ครับผม
เอ้ย
อ่าครับผม
ก็
เตรียมมาไหมล่ะ
โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บห้าหมื่น sub ไปด้วยกัน